สบายดีพี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชม ซ่องน้องคำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ น้องคำไปหาเห็ดนี่ลูกไปหาเห็ดอีกแล้ว นี่ลูกชายไปหาเห็ดเห็ดปวกเครื่องกระตาพี่น้องเอ้ย
คิวอะไร อยากไม่กินแบบ
โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆปาด
มันเละ
ฮะ
โอ้ย
มันเละๆเลยพี่นะ
ปุ้ยปาดโธ่ เต็มคำเลยสดเต็มคำแล้วเนี่ย
ดอกไง ตาสวด
เอาคิวกับมึงนะผม
ไอคิว ไอคิวพ่อแม่
สวัสดีปะลุงนี่ลูก สวัสดีปะลุงไอคิวกินกล้วย
ตาตีมันกล่อง ปุปาปตี
นี่ค่ะก็มาแต่หาเห็ด
ว่าโธ่กินกล้วย มื้อนี้แม่เพิ่นนี้ลูกไปหาเห็ด ไอคิวอยู่กับพ่อ
แม่
รับตื่นหนึ่ง
ตึ้ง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 
นอนรับตื่นหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับไปไหม
อาบน้ำทาแม่
สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับผม
เอาคิวอาบน้ำ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทรงผมใหม่เพิ่นเอ้ย ปั่นกระโปรงงุมหัว มนมึงกึ่งเลยนะมนคักอลี
แม่เพียนหน้ามึง
โอ้คัก
แม่เพียนหน้ามันอยากลงโลก
เนี่ยผู้เดี๋ยวมึงเต้นน้ำไอคิวมักเล่นน้ำ ไอคิวมักเล่นน้ำ คิวคิว ไอคิวมักเล่นน้ำแห้งอลี มักมักคันในลงน้ำมันบ่จะขึ้น เต้นดองดอง อืม
อยากไปหยำกล้วยบ่
อืม
ไอ้คิวแนมหาแต่แม่ว่าแม่ไปหาป่าไปหาเฮ็ด
แม่ไปหาเห็ดอยู่ป่า เพิ่นก็อยู่กับพ่อไอคิวน่ะเลี้ยวหาเลี้ยวหนีแล้วหาแต่แม่เพิ่น มันเงียบเด้ไผก็หนีหมดไปหาเห็ด เงียบบ่มีไผก็เลี้ยวหาเลี้ยวหนีแหล้ว
ไปเบิ่งรูปน้องน้ำพลเป็นเห็นยัง
ไม่ได้อยากหาย บ่เห็นไผ
แม่
มาทางนี้พี่น้องมาเบิ่งวิธีขูดเห็ดอีก สาวเสือลายขูดเห็ด
มารับจ้างตัดอ้อย
มาแต่รับจ้างตัดอ้อยบ่ ใส่สุด สุดตัดอ้อย คักขนาดเสือลาย ซื้อมาใส่เป็นทีมผมเกี่ยวขาวด้วยเนาะ
กินมานะ
ใส่สุดใส่สุดลายเกี่ยวขาว
หวานเขาหรือเปล่า
อืมลงวานขาว
สุดไล่วานเขาให้ปะ
อืม
เต็มทีมเลยเฮา
พี่น้องผู้ใดอยากมากินเด้อแกงเห็ดจังหน่อยสิว่าบ่ส่วน
เป็นไงกัน
จังหน่อยบ่ตุนจังหน่อยสิว่าบ่ตุนกล้าบ่ส่วน ส่วนละเด้อส่วนละเด้อ ผู้ใดอยากกินมาเด้อมาเด้อ แกงเห็ดปวกกินแต่หัวปีอีหลีปุ้ย
มาเลยมาเลยมาเลยบอกมาเลย
คักขนาด
กินไม้ปี
มาเลยมาเลย
ได้กินแต่หัวปีอีหลี แซ่บแซ่บ กินครั้งแรกนะ ครั้งต่อไปบ่ฮู้ <laughs>
ไปต่อไปกะเบื่อ
<laughs> กินดูไรกะที่เป็นอะไรเนาะ
เบื่อเฮ็ด
แต่ว่าตอนกินแรกๆปลาแพ็กกะ แพ็กกะแพ็กกะอยากตอนแรกๆโลโลละเท่าไรก็ซื้อแพงๆก็ซื้อเนาะผู้ซื้อก็
โทรหาร้อย
ส่วนมันอึดนี่นะ คือตอนนี้เนี่ยจักโลเท่าไรเนาะ
โทรหา
โลสองร้อยห้าสิบบอก
เห็นเขาเอาลง
เนาะคันแม่นได้หลายๆเอามาขาย
ดอกงามสามร้อย
อันนี้ได้แต่พอได้กินได้บ่หลายปานใด
โลละสองร้อย สิบสองร้อยห้าสิบ
ลงแล้ว
อ่ะครูทิศครูทิศใช้ในแนวขูดกับประตูมา
เอาเกลือมันนำด้วย
เอาเกลือมาเซอร์เกลือกันซ้ำเฮ้ยเกลือกันซ้ำเปล่า มาแน่ผูคิวนะคิวเบิ่งปลาลุงเนี่ยคิวเอ้ย นี่นี่นี่
เดี๋ยวมาซื้อ
นี่อันนางลงนางลง
มาซื้อเห็ดโปก
สวัสดีพี่น้องอีกรอบหนึ่ง พาคิวมานั่งเบิ่งเฮ็ด
อืมหนาว เขาก็มาไปหาเห็ดหัวหยงหัวหยอง
แม่ไอคิวกับหายแล้วแม่
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ยสโก
ปลูกเห็ดยังนะมาคูบเห็ดถอยเด้อ
เออ ยังต่ำไหม
นางใกล้บ่ได้ได้คิว
พอดีเก็บผักติ๋วเนาะ
ต่ำจะไหมมาก
ดีแต่เก็บผักติ๋วเนาะ
ยังต่ำจะไหม
ตอนนั้นก็ได้เฮ็ดหาดอกเก็บผักติ๋วไว้ค่ะ
ไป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 
ยังเคยคิดว่ากระซ่า
มาสิ
ลงอยู่บ่
เออ
ขูดอุ้ยเนี่ย
แต่เลยแต่นะ
แช่เกลือ
ไปนำไอคิวเลย นี่จะกินน้ำบ่ หิวน้ำแต่หิวน้ำไม่ค่อยพอน้ำ
เพื่อนเอาลูกมีคน นี่บริกินน้ำ
บ่มีเวลาบ่
เออลูกแห้ง
ผมกินมาทุกหนึ่งผม
มีเอ็นบ่มีเวลาแห้งไอคิวสอง
ที่สอง วันเสาร์ทุกหนึ่ง
อืมขี่บริดื้อนะ
คิวสองแม่นบ่
ป้านอนแล้วก็ไปรถ
อืม แม่นแล้วนะ
ขูดที่ชามเนาะ
ก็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 ลงแล้วเนาะ ลันลงปวกๆแล้ว
เด้อพี่น้องมาขูดเฮ็ดช่วยกัน เบิ่งเห็ดปวก
ใหญ่ยาวน้องใหม่เขาดิ
ขาสำเสาไฟฟ้า
มีแต่ดอกยาวๆ
<laughs>
ตัวนี้ข้าวไม่ใหญ่ปานใดแต่ว่าขายาว
โอ้
ขาสำลำไฟฟ้า
ตัวยาวครับ
เป็นคือ
เป็นเสาไฟบ่ ความยาว
ผู้ไปหาเห็ดแล้วก็ ถอนมาจนหมดพี่น้องเอ้ยผมเอาฮอดห้าฮอดโคนมา เอามาแบบดับเลยนะถอนเอายาวๆเลย ยาวกว่านิ้วมืออีก
เอาแต่ดอกมันบ่ให้มากินนะ
อืม
เอาคานี่ก็พอ
ไหว
ไว้ กันเอาปวกมานั่นน่ะคืออยู่เนาะ
อืม
มีปวกติ
เท่าหน้ายันคุดเอาฮอดปวกมาพร้อม
ธนาเขาจะเอาปวกมาผาเจ้า
บ่
ก็สิกินอยู่
ขามันยาวดิ
หาใส่กระตามาบ่
อ่ะ หาไปกระตาไว้เพราะน้องไอคิวพี่น้อง ไม่ให้มันออกอยู่ตารางเฮือนเลย
เอาเบิดแล้วยาวสำใดผม ยาวสำใดก็เอาจนเบิด
แม่ ดีแล้วแต่ถ้าไปเพาะนี่มันบ่ได้กินซักเนาะ มันกินตั้งทึ่งเป็นโถ จึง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  จึง
บานหุงขาวร้อนๆ
จึง แม่น
ใบไม้เงื้องขึ้นวาน ที่พี่เบื่อ
กัดขากังเวนกับยุงกิน
อืมจังหวะ
ค่อยขูดพี่น้องยันมัน ยันขาเห็ดมัน
บาท
ยันมันจอย
ทาง
ขูดไล่ข้ามกับจอยมัน ขูดไล่ยันเห็ดบึด ยันข้ามบาทแล้ว
อืม
โอ้ย
มันจะเป็นตื่นเทิงเลย
คิว
เพิ่งเติบแล้ว
โอ้ยนอนแต่ตอนไปพวก
ผมเพิ่งมาได้
นอนแต่ตอนไปพวกบ่
ท่านพ่ออยากนอนท่านอยากนอนแล้วมันจะ ไปยี่ คิว
จะคนสิไปใช่ เมื่อ เมื่อน้ำบัวบ่
เออหาซื้อของหลิน ไอคิวกับแนมหาแต่ของหลินพี่น้องเอ้ยโอ้ย เริ่มจะหลินแล้ว เอ้ยตอนนี้กกำลัง เอาเฮ็ดใส่หม้อเลยพี่น้องดังไผ่เตรียมสิแกงเฮ็ด นี่ เฮ็ดเฮามี
อืม
ผักติ๋วอ่อน
กำลังสิว่า สมพักเนี่ยมาสิว่า
แกงเฮ็ดผักติ๋วอ่อนๆผักติ๋วอ่อน
กินข้าวครับ
เต็มหม้อเลยพี่น้องโอ้ย แกงเฮ็ดเต็มหม้อ ผักติ๋วอ่อน อันนี้ผักยังวะ
ผักใส่
ผักใส่ ขมๆนะ
อืม
นี่อันนี้ผักใส่เป็นสิเป็นรสชาติขมๆมาใส่แกงเฮ็ด
คม สีคมๆจักหน่อย
แกงเฮ็ดก็สิรสชาติขมๆจังหน่อย
ตามพริกใส่ก่อน
สมๆขมๆจังหน่อยปาด สมักพริกแห้ง พริกแห้งตำลงใส่
มันน้อยโหดบ่
อุ้ยอากาศร้อนแห้งก็ย่อยปอกปอกปอกปัก
เรื่องย่อยนะฮ้อน
น้องน้ำพลเพิ่นกำลังเฮ็ดแกงเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เมนูแกงเฮ็ด กินยามเที่ยง
ใส่
สดน้ำต้มแกงเฮ็ดร้อนๆ
แซ่บ
หวานปากรวยรวยอุ้ย
กินไม้ปีก่อน
กินไม้ปีไว้
เมื่อไหร่น้องฟ้าน้ำบนบ่ได้กิน
เมื่อก่อนน้องน้ำพลบ่ได้กินอุ้ยเมื่อวานนี่ เพิ่นบ่ได้กินเมื่อวาน บ่ได้จงไว้มันบ่หลาย
ใครอยู่ไปหากระมานเนาะ
ก็ประมาณ ตอนแรกไปหาอีก แดดอ่อนๆ ไปหาเฮ็ดอีก คันสิได้ไป ตอนแรกคันไปมาแบบนี้ใครแน่เนาะ
แดดกระโดด มืดกระโดด
นี่ แกงเฮ็ดใส่ปลาแดก โอ้ย หอมปลาแดกเลย ข้าวจ้ำเด้เนาะ
ปลาแดกกุ้งเนี่ย
ปลาแดกกุ้ง นี่เขาก็ข้างมัน ข้างสิเตาไผ่ คันข้างสิเตาบ่มีไผ่ก็บ่สุกเด้อพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นหามาได้เอาไปขายเนาะ
<laughs>
มื้ออื่นวะ
นี่
ฉันหาได้แล้วเอาไปขาย
เขาก็เอาผ้าหมองงุ้มปั๊บไว้
นี่แม่ขนุนเลยพี่น้อง
รอถามันสุกบาดนี้ แล้วก็ รับประทานเลยกินได้บาดนี้
อืมลืมเลยเดี๋ยวบอก
ยังนะ
หมู
อู้ลืมเข้าตู้ ถ่ายพี่น้องพี่น้อง
อ่าพี่น้องยั่วๆจ้ามาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังเอาออกมาเนาะ เสียงกวดกวดบ่แม่นขี้ดินเด้อพี่น้อง จองจองจอง
ครับ
จองตำหมอ
เด้อ แกงเห็ด
จองตำหมอพี่น้องเอ้ย
มาไปเด้อมาไปเด้อ มากินข้าวไปไป
ลุยใส่ผักใส่น้ำ
มา
ใส่ผักสไลด์มะระขี้นกด้วยอ่าเถอะพี่น้องเอ้ย
มาเร็วเร็วเร็ว ไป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 
แซ่บๆมาเด้อมาเด้อ อ่ะให้น้องน้ำพ้นตักบัดกำลังตักพี่น้อง ตอนนี้กำลังตักออกมา
แม่ขนุน
อุ้ยเกือบ แม่ผู้ป้า ยั่วๆจ้า มากินนำกันเด้อปลาลุงเด้อที่เขามาหับส้มน้องคำเด้อ มากินนำกันเด้อขันอยู่ใกล้เลยหายไปหายรถเนาะคันพอได้อยากนี่แค่มันลายนะ
<laughs> กำมาลาย
มันลายน้องคำสิหายไปหายเลย ตะกี้ยังแบบไปไทยได้เนาะคุมื้อนี้โอ้พี่น้องเอ้ยเขาแต่ป่าแต่ดง
ลุยลุย
แม่บ่
ลุยเลยเฮา
แล้ว
อ
โอ้โหื
ม
ใช่ครับ
อืม
มันบ่ลาย
แม่น อืม ไป มัมมัม
แล้ว
มาเด้อ อ่าพี่น้อง
มามาพี่น้องมามา
สวัสดีเด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ยเอามาให้ติบข้าว มาเด้อมาเด้อ
มาเลย
น้องน้ำอ้อยพี่น้องเอ้ยยัง
โอ้ยหอนท่านได้อาบน้ำบ่
น่ายังสิอาบน้ำอยู่ เดือดเดือดทำ
นะ
แม่
อ้อยมาเด้ออ้อย
อืม ผักดิ
ไปดีพี่น้อง
อันนี้ถ่ายไว้ในก่อนในถ้วยค่ะ
สด
อืมพี่น้อง ขาใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย อืม
กินเผ็ดปะ ตับ
อืม อืม
เสียงอย่างปวดปวด
อืม สมใจอยากสมใจหาเลยเนาะ ขาบาดใหญ่ๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยแม่ผม
เอากระโปรงไปเต่า
เอาปรุงแต่เตาออกมา อืม จะหยำกวดกวดหยำหะอัน ลำลำเห็ด
อ้อยมากินบ่
กินหนังออกลายๆเนาะ
แกงอืม
อืม
ขายาวเลย
แซ่บๆพี่น้อง แซ่บๆยั่วๆมาเด้อมากินนำกันเด้อ
จังยำน้ำพวดพวด
แกงเฮ็ดยำเดือนหาพี่น้องจ้า
อยู่ห่างใช่ไหม
แม่น
ลูกกินใบตองกรุงละ
แกงเฮ็ดยำเดือนหา
อืม
แซ่บๆแล้ว แค่แม่นหนึ่งกันเนาะป้าด
สุดยอดเลย
เนี่ยปุ๊ เฮ็ดนะ
ดอกใหญ่
อืมอืมกันหัวเฮียเธอมาหาลายๆแล้ว
ก็หนูก็กินเนาะ
อืม
นี่พี่น้องเอ้ย
เรียงง่าย อืม
โดกินใบตองกรุง
นั่น แซ่บๆพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้น้องคำสิได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อฝากเบิ่งฝากชมต่อไปพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคลิปต่อไปเนาะสบายดีพี่น้อง ไปแล้ว
สบายดีพี่น้อง
บายดี